มันเป็นรอยร้าวก่อนหรือเปล่านะครับโอ้โหมีรายงานบอกว่าทีมชาติเกาหลีใต้ครับทะเลาะวิวาทกันภายในแคมป์นะครับทำให้ซนฮึงมินเนี่ยนิ้วซ้นไปเลยนะครับ อันนี้ก็มาฟังไว้ก่อนครับจากสื่อจอมแฉอย่างเดอะซันนะครับสื่อจากอังกฤษครับบอกว่าทีมชาติเกาหลีใต้ทะเลาะวิวาทกันภายในแคมป์ของตัวเองก่อนตกรอบเอเชียนคัพนะครับจนทำให้ซนฮึงมินสตาร์กัปตันจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เกิดอาการนิ้วซ้นนะครับตามภาพนั่นเลยครับ ความขัดแย้งนี้เกิดขึ้นระหว่างผู้เล่นโสมขาวเกาหลีใต้กำลังรับประทานอาหารเย็นกันก่อนวันแข่งแพ้จอร์แดน สองศูนย์ ยุติเส้นทางไว้ที่รอบรองชนะเลิศแบบพลิกล็อกต้องรอแชมป์สมัยแรกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อไปนะครับ เดอะซันเนี่ยบอกว่าชนวนขัดแย้งในทีมของเยอร์เกนคลินส์มันนะครับมาจากแข้งดาวรุ่งบางคนกินอาหารอย่างเร่งรีบเพื่อที่พวกเขาจะได้ไปเล่นปิงปองเพื่อผ่อนคลายนะครับ อีคังอินครับสตาร์วัย ยี่สิบสอง ปีจากปารีสแซงต์แชร์กแมงเองคือหนึ่งในคนที่ทำให้ซนฮึงมินรู้สึกไม่พอใจเพราะโดยปกติแล้วพวกเขาจะใช้ช่วงเวลารับประทานอาหารเพื่อสานสัมพันธ์กันภายใน ผลจากการทะเลาะวิวาทในครั้งนี้ทำให้ซนฮึงมินต้องพันเทปที่นิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้นะครับระหว่างลงเกมแพ้จอร์แดนเนี่ยและเมื่อกลับมาแข่งนัดล่าสุดให้กับสเปอร์เขาก็ยังคงทำแบบนั้นเพราะว่ายังไม่หายนะครับ แหล่งข่าวไม่ได้เปิดเผยชื่อครับได้เปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังบอกว่าเอ่อความขัดแย้งประทุขึ้นโดยไม่มีใครคิดมาก่อน ผู้เล่นดาวรุ่งหลายคนกินอาหารอย่างรวดเร็วมากเพราะต้องการรีบไปเล่นปิงปองจากนั้นซนฮึงมินขอให้พวกเขากลับมานั่งที่โต๊ะแต่ถูกตอบโต้ด้วยถ้อยคำหยามเกียรติ ภายในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีความขัดแย้งก็ลามไปถึงโซนรับประทานอาหารมีผู้เล่นหลายคนต้องถูกจับแยกกันซนฮึงมินพยายามทำให้สถานการณ์เย็นลงและระหว่างนั้นเขาได้รับบาดเจ็บหนักที่นิ้ว อันนี้คือรายงานจากสื่อที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นปลายเดือนหน้าครับซนฮึงมินและเพื่อนร่วมทีมเกาหลีใต้จะกลับมารวมตัวกันเพื่อแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มคัดเลือกฟุตบอลโลกครับเจอกับทีมชาติไทยสองนัดติดเลยนะครับผมโอ้โหก็ต้องมาตามสถานการณ์ ว่าจะเป็นยังไงทีมชาติเกาหลีใต้แต่มีวิวาเดือดนะครับผมทำให้ซนฮึงมินนิ้วโสนไปเลยครับช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จะให้วัยรุ่นเอามาเล่าให้กันฟังนะฮะ